สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ เป็นสูตรที่ 2 นะครับ เป็นสูตรเลขเด่น 2 ตัวนะครับ มาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างนะครับ ไปดูวิธีคิดย้อนหลังกันเลยนะครับ มาดูย้อนหลังนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม 5 งวดนะครับ สถิติย้อนหลังเข้ามาแล้ว 7 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 8 มาดูวิธีคิดนะครับ ให้นำผลรางวัล 3 ตัวบนนะครับมาตั้ง 7 4 1 นะครับ ผลรางวัล 6 ตัวออก 9 0 5 7 4 1 นะครับ ก็นำแค่ 741 นะครับ แล้วนำผลรางวัลงวดถัดไปนะครับ 7 0 2 นะครับ ผลรางวัล 6 ตัวออก 4 6 0 7 0 2 นะครับ ก็นำผลรางวัล 3 ตัวบน 2 งวดนะครับ มาบวกกันนะครับ เพื่อหาผลรางวัลงวดต่อไปนะครับ FC ไม่งงนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเข้าใจนะครับแอดก็จะอธิบายไปด้วยนะครับ เมื่อเรานำผลรางวัลมาตั้งแล้วนะครับ ก็บวกกัน7บวก7ได้14ได้เลข4นะครับ4บวก0ได้เลข4 1บวก2ได้เลข3จากนั้นให้บวกร้อยมาลัยนะครับ4บวก4ได้8 4บวก3ได้7แล้ว8บวก7ได้15ได้เลข5นะครับ จากนั้นนำ5บวก8ได้13ได้เลข3แล้ว5บวก7ได้12ได้เลข2แล้ว2บวก3ได้เลข5นะครับ แล้วให้นำตัวเลข3ตำแหน่งนี้นะครับ5บวก2ได้7บวก5ได้12ได้เลข2นะครับ เมื่อเราได้เลข2แล้วนะครับ ให้บวก3แต้มนะครับ2บวก3ก็จะได้เลข5นะครับ แล้ว5บวกเพิ่มอีก1แต้มเป็น6เราจะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ5และ6 และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 549591 นะครับ เลขเด่นมี 5 และ 6 ก็เข้าที่เลข 5 นะครับ ก็เข้า 5 ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ ก็นำเลขรางวัล3ตัวบนนะครับ ก็นำ7 702นะครับมาตั้ง แล้วก็งวดต่อไป591นะครับ591นะครับเลขเด่นของเราเลข5ก็เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็นหลัก10 3ตัวบนนะครับ จากนั้นบวกกันนะครับ7บวก5ได้12ได้เลข2 0บวก9ได้9 2บวก1ได้3บวกร้อยมาลัย2บวก9ได้11ได้เลข1 9บวก3ได้12ได้เลข2แล้ว2บวก1ได้เลข3แล้ว3บวก1ได้เลข4 3บวก2ได้เลข5แล้ว5บวก4ได้เลข9จากนั้นก็นำตัวเลข3ตำแหน่ง3 5 9บวกกันนะครับได้17ได้เลข7นะครับ แล้ว7ให้บวก3แต้มนะครับ7บวก3ก็จะได้10นะครับ ได้เลข0แล้วบวกเพิ่มอีก1แต้มได้เลข1ก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ0และ1และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก234409นะครับ เลขเด่นมี0และ1ก็เข้าที่เลข0นะครับ เข้าเลข0ในตำแหน่งหลัก10 2ตัวบนนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับก็นำ591มาตั้งก่อนนะครับ แล้วนำงวดถัดไปนะครับ4 0 9นี่นะครับเลขเด่นเลข0ก็เข้าในตำแหน่งหลัก10 2ตัวบนนะครับ จากนั้นให้บวกกันนะครับ5บวก4ได้9 9บวก0ได้9 1บวก9ได้10ได้เลข0บวกร้อยมาลัย9บวก9ได้18ได้เลข8 9บวก0ได้9แล้ว9บวก8ได้17ได้เลข7แล้ว7บวก8ได้15ได้เลข5 7บวก9ได้16 ได้เลข 6 แล้ว6บวก5ได้ 11 ได้เลข 1 ก็นำตัวเลข 3 ตำแหน่งนี้นะครับ7บวก6ได้ 13บวก1ได้ 14 ได้เลข 4 จากนั้นให้บวก 3 แต้มนะครับ4บวก3ได้ 7 นะครับ นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 8 จะได้เลขเด่นมา 2 ตัวนะครับ 7 และ 8 และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 816279 นะครับ เลขเด่นมี 78 ก็เข้าที่เลข 7 นะครับ เข้าเลข 7 ในตำแหน่งหลัก 10 2 ตัวบนนะครับ งวดถัดไปนะครับก็นำ409 มาตั้งก่อนนะครับ จากนั้นก็นำ279 มาตั้งนะครับ นะครับเลข 7 ก็จะเข้าในตำแหน่งหลัก 10 2 ตัวบนนะครับ จากนั้นบวกกันนะครับ4บวก2ได้ 6 0บวก7ได้ 7 9บวก9ได้ 18 ได้เลข 8 6บวก7ได้ 13 ได้เลข 3 7บวก8ได้ 15 ได้เลข 5 5บวก3ได้ 8 แล้ว8บวก3ได้ 11 ได้เลข 1 8บวก5ได้ 13 ได้เลข 3 3บวก1ได้ 4 นะครับ จากนั้นเราก็นำตัวเลข 3 ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ8บวก3ได้ 11บวก1ได้ 15 นะครับ ได้เลข 5 จากนั้นก็บวก 3 แต้มนะครับ5บวก3ได้เลข 8 นะครับ นับเพิ่มแต้มเป็น 1 ครั้งเป็น 9 จะได้เลขเด่น 2 ตัว 8 และ 9 นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 870827 นะครับ เลขเด่นมี 89 ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ เข้าเลข 8 ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ ก็นำ279 มาตั้งนะครับ แล้วก็งวดถัดไปนะครับ 827 เลขเด่นเลข8ของเราก็เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง หรือว่าหลักร้อย3ตัวบนนะครับ จากนั้นบวกกันนะครับ2บวก8ได้10ได้เลข0 7บวก2ได้9 9บวก7ได้16ได้เลข6บวกร้อยมาลาย0บวก9ได้9 9บวก6ได้15ได้เลข5จากนั้น5บวก9ได้14ได้เลข4 4บวก9ได้13ได้เลข3 4บวก5ได้9 9บวก3ได้12ได้เลข2นำตัวเลข3ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ4บวก9ได้13บวก2ได้15ได้เลข5นะครับ บวก3แต้ม ได้เลข8นับเพิ่มแต้ม1ครั้ง เป็น9เราก็จะได้เลขเด่น2ตัว8และ9นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออก738518นะครับเลขเด่นมี8และ9ก็เข้าที่เลข8เข้า8ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับและก็หลักหน่วย2ตัวบนนะครับ ส่วนงวดถัดไปนะครับก็นำ827นะครับมาตั้ง แล้วก็518นะครับ จากนั้นบวกกันนะครับ8บวก5ได้13ได้เลข3 2บวก1ได้3 7บวก8ได้15บวกร้อยมาลาย3บวก3ได้6 3บวก5ได้8 8บวก6ได้14ได้เลข4 4บวก6ได้10ได้เลข0 4บวก8ได้12ได้เลข2 2บวก0ได้2แล้วเราก็นำตัวเลข3ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ4บวก2ได้6บวก2ได้8นะครับ จากนั้นให้บวก3แต้ม8บวก3ได้11ได้เลข1นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น2ก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ1และ2 1 2 3 4 5 5งวด มาตำแหน่งเลข1นะครับ ย้อนหลังจากงวดนี้ไป จะมาตำแหน่ง เลข2นะครับ แล้วย้อนหลังไปอีกหนึ่งงวดก็มาตำแหน่งนี้นะครับมาตำแหน่งเลข1งวดนี้จะมาตำแหน่งเลข1หรือเปล่านะครับ เราก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ 1และ2นะครับ เลข1แอดก็จะจับคู่ชุดให้4ชุดนะครับ จะมีชุด10นะครับ13 16แล้วก็19นะครับ เลข2 20นะครับ23 26แล้วก็29นะครับ เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่12เดือน5 2568นะครับ แอดก็จะเน้นๆให้13 23 29แล้วก็16นะครับ สูตรนี้ก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ FC ชอบตัวไหนชอบสูตรไหนก็เลือกตามสูตรนั้นนะครับ สูตรนี้ก็บนล่างไปกลับนะครับประจำงวดวันที่12เดือน5 2568นะครับ เจาะให้เด่นๆ4ชุดนะครับ ทั้งหมดมี8ชุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเลขเด่นสูตรนี้นะครับให้เน้นที่เลข1นะครับ จะมาตำแหน่งนี้หรือเปล่านะครับ ตำแหน่งที่เคยมา5งวดนะครับ เป็นตำแหน่งเลข1นะครับ ก็มี2ชุดนะครับเน้นๆ13นะครับ แล้วก็16นะครับ บนล่างไปกลับนะครับ แอดให้เน้นที่ล่างนะครับ น่าจะมา2ตัวล่างนะครับไปกลับ จำนวนวันที่12เดือน5 2568นะครับโอเคนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็อยากให้สูตรนี้เดินต่อนะครับ FC จะได้โชคดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งให้กับช่องคอหวยด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ